มารู้จักกับหวังเต๋อซุน พ่อเฒ่านายแบบดังเป็นพลุแตกในวัยเฉียด 80 ชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจของหวังเต๋อซุน จากคนงานในโรงงานของกองทัพสู่การเป็นยอดศิลปินในวัย 50 เป็นนักแสดงในวัย 60 และขึ้นรันเวย์แฟชั่นโด่งดังไปทั่วโลกก่อนอายุ 80 ปีเพียงไม่กี่เดือน เมื่อต้นปีที่ผ่านมาภาพและรูปของชายสูงวัยหวังเต๋อซุนได้ปรากฏในเว็บไซต์ต่างๆมากมายกับการเดินแฟชั่นโชว์รูปร่างกำยำล่ำสัน เพื่อแสดงเสื้อผ้าของดีไซเนอร์ชื่อดัง หูเซ่อกวง ระหว่างไชน่าแฟชั่นวีคคอลเลกชั่นฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวจนทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมายว่า คุณปู่คนนี้คือใครกันแน่ หวังเต๋อซุนเป็นทั้งนักแสดงที่มีผลงานมากมาย ปรากฏตัวในหนังดังๆ มาแล้วหลายเรื่องนอกจากนั้นก็ยังเป็นศิลปินแนว ศิลปะแสดงสดหรือภาษาอังกฤษ Performance Art ที่ได้รับการยอมรับในวงการศิลปะของจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือความสำเร็จต่างๆในชีวิตของหวังเต๋อซุนเพิ่งจะมาเกิดขึ้นในช่วงที่อาจจะเรียกว่าวัยชราแล้วทั้งนั้นทั้งการเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยในวัยเกือบ 50 เล่นหนังเรื่องแรกก็อายุเกิน 60 ไปแล้วก่อนจะได้ขึ้นรันเวย์แฟชั่นในตอนอายุเหยียบ 80 ปี ก่อนจะเป็นนักแสดงผมเคยทำงานในโรงงานของกองทัพมาก่อน ทำงานซ่อมปืนอะไรแบบนั้น เพราะครอบครัวจนเลยไม่มีเงินส่งผมไปโรงเรียนไม่เคยจบชั้นมัธยมด้วยซ้ำตอนอายุ 14 ก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองแล้วเพิ่งจะมาเรียนมัธยมปลายเอาตอนทีหลังนี้เอง ผมใช้วิธีเรียนด้วยตัวเองได้มีโอกาสเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยด้วย ถึงจะไม่ได้จบจนมีใบปริญญาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวก็เถอะ ท่านผู้เฒ่ากล่าวในวัยหนุ่มหวังเต๋อซุนเคยประจำการอยู่ที่โรงงานในเขตทหารเซินหยาง ที่เป็นบ้านเกิดของเขานับสิบปีในช่วงยุค 1970 จนชีวิตเปลี่ยนเมื่อได้ตัดสินใจย้ายไปประจำแผนกการละครของกองทัพและได้เข้าเป็นสมาชิกของคณะละครฉางชุนในปี 1985 แม้จะไม่ได้ร่ำเรียนการแสดงในสถาบันชั้นนำ แต่หวังเต๋อซุนก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือการเล่นละครใบ้ของตัวเองขึ้นมา แต่ละครใบ้ของเขากลับไม่ได้เป็นแนวตลกขบขันสร้างความบันเทิงเหมือนนักแสดงทั่วไป เพราะหวังเต๋อซุนเลือกที่จะถ่ายทอดการแสดงเพื่อนำเสนอเนื้อหาแนวปรัชญาเกี่ยวกับความหมายของชีวิตแทน หวังเต๋อซุนสร้างชื่อจนเริ่มจะเป็นที่รู้จักในวงการมากขึ้นเรื่อยๆจนได้มีโอกาสเดินทางเข้าปักกิ่งและได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากนักศึกษาของสถาบันการศึกษาที่เขาได้ไปแสดงทุกแห่ง ทั้งที่มหาวิทยาลัยชิงหวาและมหาวิทยาลัยปักกิ่งรวมถึงสถาบันการศึกษาอีกมากมาย อย่างไรก็ตามชีวิตในเมืองหลวงของจีนสำหรับหวังเต๋อซุนในวัยที่เริ่มเข้าสู่ช่วงชราแล้วในตอนนั้นก็ไม่ได้ง่ายนัก มันยากเย็นอยู่เหมือนกันในตอนนั้น ผมเคยมีบ้านที่สวยงามในฉางชุน แต่ที่ปักกิ่งผมต้องเช่าบ้านอยู่ ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยใช้เวลาถึง8 ปีกว่าจะซื้อบ้านได้ ศิลปินรุ่นใหญ่ที่นำเสนอศิลปะการแสดงสดยังเคยสร้างความฮือฮาด้วยการใช้รูปร่างอันกำยำล่ำสันของตัวเองที่ผ่านการฟิตหุ่นมาอย่างหนักในการแสดงเป็นรูปประติมากรมีชีวิตจนกลายเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อนเมื่อมีสื่ออ้างว่าเขาโชว์เปลือยกายทั้งที่หวังเต๋อซุนเขาสวมเครื่องป้องกันปกปิดเอาไว้แล้ว จนกระทั่งในวัย 67 ปีชีวิตของหวังเต๋อซุนได้ก้าวไปอีกขึ้นเมื่อเขามีโอกาสได้รับงานแสดงเป็นครั้งแรกในหนังย้อนยุคฟอร์มใหญ่ Warrior of Heaven and Earth 2003 ในบททหารแก่สูงวัยที่เดินทางไปกับคณะอัญเชิญพระสารีริกธาตุและได้รับคำชมผลงานการแสดงมากมาย ถึงวันนี้หวังเต๋อซุนมีงานต่อเนื่องทั้งได้รับบทเป็นเง็กเซียนใน The Forbidden Kingdom 2008 ประชันบทบาทกับ หลิวเต๋อหัวใน Detective D and the Mystery of the Phantom Flame 2010 ส่วนหนังฮิต Miss Granny 2015 หวังเต๋อซุนก็รับบทเป็นคนรักเก่าของนางเอกกันเลยทีเดียว หวังเต๋อซุนยังเคยสร้างความแปลกใจให้กับหลายหลายคนเมื่อเขาสื่อสารกับทีมงานกองถ่ายหนังจากต่างประเทศด้วยภาษาอังกฤษ โดยเขาเปิดเผยว่าตนเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองตอนอายุ 44 แม้เจ้าตัวจะออกตัวว่าภาษาอังกฤษของเขาคงไม่ได้คล่องอะไรมากแต่ก็พอสื่อสารกับทีมงานและอ่านบทภาษาอังกฤษได้ สำหรับงานเดินแบบที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนั้น หวังเต๋อซุนเล่าว่าตนมีโอกาสได้ทำงานนี้เพราะมีทีมงานคนหนึ่งเห็นภาพของเขาเข้า และจำได้ว่านี่คืออาจารย์ของเรานี่นา จึงติดต่อให้เขามาเดินแบบ ซึ่งหวังเต๋อซุนก็ตอบตกลงทันที เกี่ยวกับเรื่องร่างกายกำยำล่ำสันทั้งๆที่อายุกำลังจะแตะเลข 80 แล้วหวังเต๋อซุนบอกแบบติดตลกว่าพ่อแม่ให้มา อย่างไรก็ตามเขาก็ยังอธิบายว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พ่อแม่ให้มาก็คงจะเป็นกระดูกกับโครงสร้างของร่างกาย แต่สำหรับกล้ามเนื้อแล้วเขาต้องทุ่มเทเอาเอง ผมเริ่มแสดงละครใบ้ตอนอายุ 50 และเริ่มออกกำลังกายในยิมเพื่อการแสดงเป็นประติมากรรมมีชีวิตนั่นแหละ ต้องทำให้ร่างกายดูเหมือนอนุสาวรีย์ให้ได้ จะมีไขมันส่วนเกินไม่ได้เลย